เออร้อน
ป่วย ไม่ดาวเฉย
ให้เขายิงได้ ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็บอกว่ามีตัว ที่ยิงกูเสียแล้วไง
หายไปไหนวะ ลงมาตี้หนึ่งเลยนะ
มีตัว อยู่ไหนพี่เอ็ม
โนบนเขา สัตว์ <laughs> กูก็ลืมปั๊มยา
ล้มแล้ว
มันเป็นห้องยา ดาวตายละ
ยากล่องเดียวเอง
ผมไม่มีสักกล่องแล้วเนี่ยหมดละพันของตัวเองไปหมดแล้วกำลังไป
มันแหลมมาถมพอแล้ว
ติดหลังคา
เยอะมากเยอะมาก
ไหนอะ
ตีหนึ่ง นั่นแหละชี้มาละ หลังกำแพง เออ
หลังกำแพงอ้อมไปแล้ว
เยอะมาก
พี่เลยทีนี้ พี่มากูคนเดียวเลยทีนี้
หลังแพงเจ็บมาก
โอ้ยอะไร
จะตาย จะตายพี่
กดอยู่ เหี้ยอะไรไกลจัง
Double kill.
ไม่เหลือบนหลังคา ได้ยินเสียงบนหลังคาเลย
Triple kill.
มีตัวอยู่ที่วีซี
Quadra kill.
อย่าวิ่งมาไม่ดูอะไรเลย ไอ้บ้าเอ้ย
มันกระโดดต่อ
อูเรือสองอูเรืออูเรือสองคนชั้นลอยหน้าอูเรือ
ฉันลอย
ดาวหนึ่ง ดาวละดาวละ ดาวละดาวละ
Dominating.
ดาวแล้วมันรู้อยู่ไหนสิมันอ้าวไอ้เชี่ย
ฉันลอย ก็สี
Unstoppable.
ครบหน่อยมันจะขึ้นชาร์จละ
ไอ้เหี้ยแม่งโผล่ ลุกนั่งลุกนั่งอยู่นั่นแหละ
มันขึ้นเครื่องดีด
มันดีไปแล้วมันดีไปแล้ว
ตา ไว้เห็นกันอยู่
พี่อยู่ที่เนี่ย มันอยู่ airdrop เวลา
รักกันเลย น้อง
Rampage.
เสียงโทรศัพท์ใคร
มาสเตย์
เออ ของหลุดไอ้เหี้ย ฟอซ่าไหนอะ
มีตัวยิงกันอยู่บานเลย
ไปด้วย
Killing spree.
โอ้โหศพ
คนลาโต้เนี่ย
ศพโคตรเกลือนเลย พี่เอามันเอาไอวอล
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Killing spree.
สัตว์ยิงแม่งหกนัดเจ็ดนัดไม่ดาว
ก็สงสารเลยอะ
อยู่ในบ้าน
โคตรเหี้ยเกมแม่งไม่เล่นแม่งแล้ว เกินไปว่ะเกมแม่ง
พี่ไม่เอามันเหรอ
อืม
ตัวนี้อ่ะ
ลูกซองแพ้ปืนเล็บ
Killing spree.
เนี่ยหมวกมันเหมือนเดิมอยู่เลย เกาะอ้วหาย
<laughs> บ้านเขียว
เว้ยเนย ไอพี่เก็บเรียบครับผม
ซ้ำศพไม่หยุด
เป็นตัวลงใหม่
หน้าพี่มีตัวหนึ่ง
วานลั่น
Killing spree. Killing spree.
ฟอซ่านะพี่อยู่ตรงเนี้ย
ได้แล้วเก็บสุดเดิม
เอ่อที่ชุบตัวเองอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่ต้องการเลยต้องการคิวเดียว จะบวกก็เนี่ยบวกไม่ใช่สามคิว
ชาร์จทุกเอา
Killing spree.
วิ่งไม่ถึงแน่เลยอ่ะมันตั้งไกล
ไม่ ไอ้
ผมโดนสไนดักวงว่าไอเบนเอ้ย
อยู่ได้ไม่ได้
เนี่ยอยู่กำแพงกำแพงเมืองจีนเนี่ย
<laughs>
สองตัวเออไอสัตว์เอ้ย
ไป เออมันจะยิงหัวเรา มันจะยิงหัวเรา
กำแพงอยู่กำแพง
มันไม่ยิงหรอกแต่นี่มันโง่หึ
หนูจะตาย
โชคดีนะ
พี่เอามัน เอามัน เอามัน มันปั๊มยาพี่มันปั๊มยา เออเอาบักบักฮามึง
ดาว ดาวหมด วิ่งมาเร็วเอาวง จะตายแล้วอุ้ยรถพังลืม ยืนรอหน้าวงนะเปิดดาว
อ้า ไอห่า
พี่มีเครื่องดีดเดี๋ยวพี่โยนออกไปให้ได้เปล่า
ไม่รู้ เขียพูดเหมือนหมานี่
ไม่ไม่ได้พูดว่าหมาก็หมายถึงว่าโยนออกมาให้ได้เปล่าไม่ต้องออกหมวกไง
<laughs> เอ้ยเสียงใครโดด
อย่างพี่เนี่ยแหละ บนสะพานแล้วเปล่า
วางทิ้งก่อนอันนี้ไม่ใช่ ไปไหนอ่ะ
Killing spree.
บนสะพานจ้ะ
<laughs> กระบาลลั่นว้า
โอ้ ยเลยเลยเลยมันอยู่บนสะพานหลังตู้มันเลยสีน้ำเงิน
อยู่บนสะพานเลย สีน้ำเงินทุกตัวตอนนี้หน้าเบียร์
ก็หน้าพี่ไง เดี๋ยวหนูยิงมันเอง
เย็ดใครเอาวะ
จะเอาไหมในคิว
เอาละครับจังหวะนี้ เราจะคิวได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้
แต่ตาเดียวเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวหนูรอเสิร์ฟ <laughs> เดี๋ยวเจาะไอวอล
เรียบร้อย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับหรือว่า YouTube กดติดตามด้วยนะครับทุกคน
บอกรอให้มา
ขอบคุณครับ